น้ำได้ครับเป็นทีมอยู่ในนั้นนะอันเป็นสิทธิและโอกาสที่เขาควรได้ตามหลักแห่งเสรีภาพในการศึกษา รัฐบาลและรัฐสภา
ไปที่บ้านทิ้งแล้วเป็นลม
โทษนะฮะและสภาผู้แทนราษฎรเห็นความจำเป็นในข้อนี้จึงได้ตราพระราชบัญญัติจัดตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นมา
ไปโรงพยาบาลแล้วไปยิง เขาบอกอาจารย์อาจารย์เป็นรถ ผมนึกว่าอาจารย์
ธรรมศาสตร์คืออะไรในแนวความคิดของอาจารย์ปรีดี
อาจารย์รถก็มาได้ทีหลัง
ธรรมศาสตร์เป็นแค่ tools นะครับเป็นเครื่องมือ
บอก
ในตัวมันเองท่านไม่ได้บอกว่ามันมีความ
เรียกอีก
สุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่มีอะไรอยู่ข้างในนะฮะท่านแค่บอกว่านี่เป็นพื้นที่ที่มันเปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนหนังสือ นะฮะถ้าพูดในแง่นี้เนี่ยหนึ่งมันเป็นเรื่องของโอกาสทางสังคมนั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือท่านกำลังอยากให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถึงที่สุดแล้วเนี่ยมี academic excellence เพื่อที่จะผลิตนักศึกษาที่มีความรู้ความสามารถไปป้อนระบบราชการ หรือว่าไปป้อนระบบเอกชนอะไรก็แล้วแต่
ทำบุญวัด
นะฮะแต่สิ่งที่ผมกินใจมากก็คือท่านเนี่ยเห็น
ได้
ใช้คำว่าเสรีภาพเนี่ยเป็นหลัก
รู้ ผม
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ได้ผลิตคนคิดแบบใดแบบหนึ่งนะฮะ คุณจะผลิตสลิ่มก็ได้คุณจะผลิต radical ก็ได้คุณจะผลิตคนอย่างเสด็จพ่อสมศักดิ์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือคุณผลิตแบบไหนก็ได้อะ ไอเดียก็คือมันเป็นพื้นที่แห่งเสรีภาพที่ทุกคนมาเรียนหนังสือนะฮะมาเอาความรู้ เยอะแยะเลยนะครับคนมานั่งเรียนกับอาจารย์เสกสรรเนี่ยในรุ่นผมเนี่ยนะครับจบออกไปแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันเลยแล้วผมคิดว่านั่นคือความสวยงามนะคือผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่อาจารย์เสกพูดถูกทุกอย่างหรือผิดทุกอย่างนะแต่เผอิญมันแค่มีจุดเริ่มต้นที่เป็นเสรีภาพที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามานั่งถกเถียงกันและนั่นคือหัวใจสำคัญของความเป็นมหาวิทยาลัยในกรอบแนวความคิดของอาจารย์ปรีดีในความคิดของผมนะครับแล้วผมคิดว่ามันมันสุดยอดมากเพราะว่ามันเป็นผลผลิตของขอโทษนะครับอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ของ establishment น่ะ มันขึ้นมาด้วยแบบแนวความคิดแบบ collective จริงๆและหลายคนก็ไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้คำว่า moral and political science เนี่ยนะครับไอ้คำว่า ไอ้ธรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะมันไม่ได้หมายถึงธรรมะนะเว้ย ไอ้ความหมายของแกเนี่ยมันได้มาจากไอ้กระแสแนวความคิดเรื่อง moral science ที่มันขยายตัวในสกอตแลนด์และอดัมสมิธก็เอามาปรับใช้เป็นทฤษฎีทางเศรษฐกิจการเมืองที่สำคัญมากนะฮะ moral science คืออะไรฮะแบบที่เราเข้าใจ เราชอบคิดว่าธรรมศาสตร์ก็คือนะไอ้พวกผู้บริหารนั่งอยู่ตึกโดมแม่งก็เอาไปพูดนะครับเราต้องมีอะไรนะความรู้คู่คุณธรรมไอ้เหี้ย ไม่ใช่นะ ในความหมายของอาจารย์ปรีดีง่ายนิดเดียว นะครับหรือแล้วมันมีรากฐานทางปรัชญาที่มันสนับสนุนแนวความคิดนี้นะครับ ไอ้ความเป็นคำว่าธรรมที่แกบอกมันคือ just นะฮะ ความยุติธรรม ไม่ใช่ธรรมานะครับ สองนะครับไอ้คำว่าไอ้ moral ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าอาดัมสมิธอธิบายเรื่องนี้ได้ดี moral ที่อยู่ในสังคมแม่งไม่ใช่ morality นะครับไม่ใช่ศีลธรรมและคุณธรรมนะในความในการอธิบายของแกแกบอกว่าอะไรก็ตามซึ่งมันเป็นแนวความคิดของคนส่วนมาก เกิดจากการปฏิสัมพันธ์กับเรื่องผลประโยชน์ใช่ไหมโอเคการไปพูดว่ามันไปเกิดขึ้นในระบบตลาดอะใช่ไหมแล้วมันก็จะเกิด invisible hand ซึ่งมันจะกลายเป็น consensus ที่จะตัดสินว่าใครถูกใครผิดในทางการเมืองก็เช่นเดียวกันมันคือศาสตร์ของเขาเรียกว่าข้อยุติที่เกิดจากคนส่วนมาก นั่นแหละคือหัวใจ ที่ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยมันให้เป็นกลไก และคุณจะออกไปทำอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นผมเฉยๆนะกับเด็กบางคนที่มันจะออกมาเป็นสลิ่มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือจะออกมาเป็นแบบเจนวิทย์เนี่ยเมื่อก่อนเจนวิทย์ก็สลิ่มนะนี่ผมขอเผานะจะสลิ่มมากๆเลยนะครับ แต่ผมก็อาจจะไม่ใช่เพราะผมนะแต่คุณก็เปลี่ยนไปเยอะแต่ผมก็คาดหวังว่าคุณได้ความหมายในชีวิตของคุณไป ถ้าคุณเป็นสลิ่มแล้วคุณก็ enjoy ความเป็นสลิ่มจนคุณตายเลยไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าวันใดคุณฉุกคิดขึ้นมาแล้วแบบชิบหายกูทำอะไรอยู่กับชีวิตวะเนี่ยเหมือนผมนะ เอ้ยมันจะมันจะเหนื่อยแล้วมันไม่ควรนะฮะคือมหาวิทยาลัยมันควรจะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนได้เข้ามาค้นหาตัวเองอยู่ระดับหนึ่งนะครับเอ่อเจนนี่เราพอมีเวลาไหม
มีครับอาจารย์หรืออาจารย์บอยรอบสองไหม
อ่ะเดี๋ยวรอบสองแล้วกันนะครับขออภัยนะโม้เยอะแล้วชอบเป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวขอรอบสองนะ
ก็ร้อนแรงนะครับ ผมก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์วิโรจน์นะครับผมจบรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ภาคปกครอง ใครที่เรียนคณะนี้เหมือนเป็นเครื่องมือเปลี่ยนผ่านนะครับจากสลิ่มเป็นอย่างอื่น ไม่รู้เปลี่ยนไปเป็นอะไรนะแต่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สลิ่มอาจารย์บอกไม่ถูกก็ถ้าจริงเดี๋ยวจะจัดคลาสนี้ให้กปปสพร้อมๆกัน คลาสนี้จะประกอบไปด้วยเกษียณเตชะพีระวิโรจน์อารีอะไรอีกอาจารย์ ประจักษ์ล่องพีรติใครอีกอะเยอะมาก เออคือโอ้โหเยอะมากวรรณภาอาจารย์วิโรจน์เขาเข้าเชิญไปเรียนคณะผมนะ คณะเราเปลี่ยนชื่อดีกว่าอาจารย์รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์คณะเปลี่ยนผ่านสลิ่ม เอ่อ วิชาทิวร้อยน่าสนใจมากครับเดี๋ยวอาจารย์วิโรจน์จะกลับมาคุยอีกวันนี้เป็นวันเรียนทิวร้อยนะครับทิวร้อยว่าด้วย การแยกขยะ แยกขวดน้ำนะครับปั่นจักรยานเป็นไหม เราจะรดน้ำต้นไม้เมื่อไหร่นะครับประหยัดไฟตรงไหนดี สิ่งเราในคลาสไม่มีการพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าคนเท่ากัน พลเมืองที่ไม่พูดถึงคนเท่ากันเนี่ยไม่น่าจะใช่วิชาพลเมืองเป็นวิชารักโลก
ครับขอบคุณมากครับผมอาจจะพูดสั้นสั้นกว่านั้น
ปรบมือเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะฮะ
ก็โดยมากต้องเรื่องหลายๆเรื่องต้องต้องเล่าไปแล้วนะแต่คราวนี้ผมอยากจะเล่าอะไรเพิ่มนิดหนึ่งเออผมคิดว่าเราอย่าอย่าลืมเล่าถึงพระเอกของเรานะฮะ คือ
ใครครับอาจารย์พระเอกอาจารย์สมคิดเหรอฮะ
อาจารย์สมคิดนะท่าน
อันนี้ตัวร้ายนะครับอาจารย์
ท่านอธิการตู่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า ผมประทานโทษนะครับ
ผมผมแซวเล่น
คือในบรรดาอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทั้งหมดนะตั้งแต่
ครับ
เอ่อ เอ่ออะไรนะตั้งแต่จอมพลป.ต้นมาแล้วกันนะฮะ ตั้งแต่จอมพลป.ต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์สมคิดเนี่ยมีลักษณะพิเศษ แตกต่างจาก
สมคิดมีลักษณะพิเศษเลยเหรออาจารย์
มีครับมีครับแน่นอนครับ
นี่ผมรอฟังเลยเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าอาจารย์สมคิดน่าจะเป็นคนเดียวนะในบรรดาอธิการทั้งหลายนะ
ครับ
ที่เคยเป็นผู้งานในกระบวนการศึกษา
อ๋อ
อาจารย์สุพลไม่เคยเป็นนะ
อ๋อที่เขาเรียกสมคิดนักกิจกรรม
ใช่ครับ
ที่อาจารย์เกษียณเขียนถึง
ใช่ครับใช่ครับนะอาจารย์สมคิดนั้นเป็นหนึ่งในในผู้งานกระบวนการศึกษาอาจารย์สมคิดจบรุ่นเดียวกับ
ครับ
กับจบจริงๆจบรุ่นเดียวกับอาจารย์สุรพล นะฮะแล้วก็ได้คืออาจารย์สมคิดเป็นหนึ่งในเด็กเรียนดีของรุ่นนะครับอาจารย์สุรพลก็เป็นนะฮะแต่จริงๆรุ่นนี้ก็เข้าหลายคนเอ่อแต่แต่ว่า ช่วงหลังหกตุลาอาจารย์สมคิดได้เคยไปสอบสอง นะฮะเข้าธรรมศาสตร์หลังช่วงหลังหกตุลา ช่วงประวัติศาสตร์หลังหลังหกตุลาเนี่ยคือกิจกรรมช่วงแต่ว่าคนอาจจะไม่ค่อยทราบเหตุการณ์หลังหกตุลากันนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ช่วงพีคของนักศึกษาก็ไม่ใช่มันก็ยังเป็นอยู่ คือในช่วงปีสองพันห้าร้อย สิบเก้าเนี่ยถูกถูกปราบนะฮะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ยเป็นช่วงที่นักศึกษาลงใต้ดิน ลงใต้ดินนะคือการเคลื่อนไหวของนักศึกษาเนี่ยเราเราคิดว่าจะไม่มีไม่จริงนะแต่ว่าเป็นเป็นการเคลื่อนไหวใต้ดินล้วนๆเพราะนักศึกษาเนี่ยทุกมหาลัยนะไม่ยอมจำนนนะมีการเคลื่อนไหวนะฮะ ได้มีการขยายการจัดตั้งของนักศึกษาสมัยนั้นเนี่ยในการต่อต้านธานินเนี่ยนะอย่างมากมายมหาศาลธรรมศาสตร์เนี่ยมีการทิ้งใบพงใบปลิวประชาชนเนี่ยไม่ได้ยอมรับรับรัฐบาลธานินเลยนะฮะ จะมีการสู้กับรัฐบาลธานินด้วยรูปแบบต่างๆเนี่ย นะ ขอขออนุญาตพาดพิงนะฮะคล้ายๆกับระบบประยุทธ์นะฮะ คือสู้นะประชาชนไม่ยอมประชาชนไม่ได้รักธานินไม่ได้นะไม่ไม่ได้ยึดธานินเป็นรัฐบาลที่อะไรทำนองนี้นะครับนอกเหนือจากมีการที่นอกเหนือจากมีการต่อสู้ในเขตป่าเขาแล้วเนี่ย กระบวนการศึกษายังแข็งมากนะฮะ เออความเข้มแข็งอย่างหนึ่งของกระบวนการศึกษาเนี่ย ก็คือการขยายการจัดตั้งรวมไปถึงองค์กรนักเรียน นะฮะ เพราะฉะนั้นจะมีนักเรียนจำนวนหนึ่งเนี่ยได้เข้ามาสู่กระบวนการ นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะเด็กชายสมคิดนั่นเองเป็นหนึ่งในนักเรียนที่เข้ามาในกระบวนการด้วย
อืม
นะฮะก็คือหมายถึงว่าเข้าทำกิจกรรมตั้งแต่สมัยที่เป็นนักเรียน แล้วต่อมาเนี่ยเมื่อเข้ามาหาลัยเนี่ยนะฮะก็อาจารย์ก็เป็นหนึ่งใน
จบเตรียมไหมอาจารย์
เตรียมอุดมฮะเออ
เตรียมอุดม
น่าจะมีปฏิสัมพันธ์กับ ขบวนการนักศึกษาที่ก้าวหน้าตั้งแต่อยู่เตรียม นะฮะแล้วก็จากนั้นก็มาทำกิจกรรมนะมาเป็นหนึ่งในนักศึกษาพรรค พรรคแสงธรรมนะแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยนะคนที่มีบทบาทคน เอ่อบทบาทมากในพรรคแสงธรรมในขณะนั้นนี่ก็คือรุ่นพี่เบิร์ดเบิร์ดรุ่นพี่ชื่อสมศักดิ์นะฮะ <laughs> สมศักดิ์เจียมนุชตอนนั้นยังไม่จบนะฮะ
แต่ทางอมทอาจารย์
แต่ทางหมดตอนนั้นสมศักดิ์ยังไม่จบสมศักดิ์เนี่ยเออสมศักดิ์ก็อยู่ปีหนึ่งเมื่อปีหนึ่งเก้านะฮะแล้วก็ ยังไม่ทันจะสอบวิชาอะไรเลยนะฮะได้รับเชิญให้ไปอยู่ใน เรือนจำบางขวางสองปี <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาที่สมศักดิ์ออกมาจากออกมาจากบางขวางกลับมาเรียนเนี่ยเรียนใหม่ตั้งแต่ต้นนะคือมันก็ปีหนึ่ง นะเรียนใหม่ตั้งแต่ต้นเมื่อเรียนใหม่ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ
ไม่ได้นะอาจารย์แน่นมากเลย
ผม ป่าไม่ใช่คือมันก็คือปีสมศักดิ์ก็เรียนสี่ปีนั่นแหละเพราะสองปีแรกไม่ได้เรียน
ครับ
นะฮะก็ผมเข้าใจว่าเรียนรุ่นเดียวกันกลับมาเรียนรุ่นเดียวกันเลย นะก็คือเป็นช่วงที่แต่ว่า คราวนี้มันมีมีลักษณะพิเศษในช่วงสองพันห้าร้อยยี่สิบสองถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ย มันเป็นช่วงที่ขบวนนักศึกษาแข็งแล้วตกต่ำอย่างรวดเร็ว นะผมคิดอาจารย์สมคิดผ่านช่วงนี้นะฮะก็คือผ่านช่วงที่แข็งแล้วตกต่ำเพราะว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยมันเกิดคือพูดคือพูดตรงๆว่าสถานการณ์สมัยนั้นเนี่ยคนนักศึกษาเนี่ยแข็งเนี่ยเพราะว่ามีอุดมการณ์สังคมนิยม นะแล้วก็มีความคาดหวังที่มีการปฏิวัติประเทศไทยไปสู่สังคมใหม่ที่ก้าวหน้าแล้วนี่ก็ว่าไปนะครับแต่มันตกมันตกเพราะมันเกิดความขัดแย้งในอินโดจีน มันเกิดสงครามระหว่าง เอ่อ เวียดนามกับกัมพูชาและเวียดนามยึดกัมพูชานะนอกจากนั้นก็เกิดวิกฤตการณ์ในโลกสังคมนิยม จีนเปลี่ยนจากสังคมนิยมไปสู่ทุนนิยมอะไรตอนตอนนี้นะครับแล้วมันนำสู่การล่มสลายของกระบวนการสังคมนิยมทั่วโลก นะและ ความขัดแย้งภายในพรรคคอมมิวนิสต์ไทยเนี่ยเป็นอย่างรุนแรงมากในช่วง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มันนำมาสู่ผลกระทบของ การพังทลายของขบวนการนักศึกษา นะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยต้องถือว่าพังหมด ภายในสามปีนะพังเรียบนะกระบวนการศึกษาเนี่ยพังกันหมดเหลือราง เหลือรางกระแหงแห่งเดียวที่เหลืออยู่เพราะว่าธรรมศาสตร์ก็พัง นะอาจารย์สมคิดเนี่ยผมคิดว่าตอนที่จะจบเนี่ยแกแกแกผ่านประสบการณ์ช่วงนี้ผ่านช่วง จากจากช่วงพีคไปสู่ช่วงพัง
อืม
แล้วผมคิดว่า ให้เดากันนะ ผมคิดว่ามันก็ส่งผลกระทบทางความคิดนะ
อืม
แล้วก็ อันนี้อาจจะเป็น เราเดาไม่ได้นะฮะ อาจจะเป็นมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ อันหนึ่งไหมที่ว่า
อืม
ให้ให้เดากันนะก็คือว่ามีนักศึกษาจำนวนไม่น้อยหรือคนที่ผ่านเหตุการณ์จำนวนไม่น้อยเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองผิด นะ รู้สึกเออแล้วก็ ปฏิบัติกับระบบมากขึ้น
ครับ
ปฏิบัติกับระบบแนวโน้มที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือแนวโน้มที่กระบวนการศึกษาเนี่ย นะปฏิบัติกับระบบ นะปฏิบัติกับระบบมากขึ้น นะ จากนั้นเนี่ย อาจารย์สมคิดไปศึกษาต่างประเทศกลับมา แล้วก็ กลับมาเป็นอาจารย์สอนคณะนิติศาสตร์สอนกฎหมายมหาชน สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือว่าอาจารย์สมคิดไม่เคยแสดงบทบาทเหมือนอย่างอาจารย์เกษียณ
อืม
นะ ไม่เคยแสดงบทบาทอย่างอาจารย์ชาญวิทย์ อาจารย์สมคิดไม่เคยแสดงบทบาทอย่างอาจารย์วรเจตน์อะไรแบบนี้เลยนะก็คือว่า คือคือถ้าลืมไปแล้วว่าอาจารย์เคยมีผลงานเนี่ยนะฮะ ถ้ามองอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์กลับมาตั้งแต่ปีสองพัน สามสองหรือสามสามเนี่ยนะอาจารย์ก็เปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยนะฮะแล้วก็เดินในสายที่เข้ามามีบทบาทในทางด้านการบริหารเนี่ย นะตลอดมาและอาจารย์มีความสามารถประสบความสำเร็จมากในสายบริหารนะฮะ นะ ไม่ใช่สายคือ ไม่ได้สายไม่แม้กระทั่งนะฮะที่จะมีบทบาทสำคัญในเออในเชิงเสนอแนวคิดอะไรเกี่ยวกับ หรือแนวคิดที่ก้าวหน้าหรือแนวคิดในเชิงวิชาการที่โดดเด่น ในเชิงกฎหมายมหาชน ลองนึกดูที่ว่ามีบทความของอาจารย์สมคิดบทความไหนไหมหนังสือเล่มไหน
เจ็บปวด
หนังสือเล่มไหนไหมที่อาจารย์ที่อาจารย์สมคิดเขียนแล้วเป็นที่ฮือฮาเป็นที่
อืม
discussion กันในวงการวิชาการกฎหมายมหาชนว่าเป็นหนังสือที่ดี นะฮะ หรือเป็นหนังสือที่เด็กต้องเรียนผมไม่ทราบนะอาจจะมีก็ได้นะอันนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ย รู้สึกจะไม่เคยมีใครใครเล่าถึงงานของผู้ถึงอาจารย์สมคิดในเชิงงานวิชาการ นะผมผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมอาจจะอาจจะสำรวจน้อยนะครับถ้าอาจารย์สองคนมีมีข้อมูลนะช่วยบอกผมด้วยนะแต่เท่าที่ผมทราบรู้สึกจะ มันจะไม่เหมือนอาจารย์บางท่านอาจารย์บางท่านมีนะอายุอายุตัวอย่างง่ายๆคนอาจจะไม่ทราบนะอย่าง
คนเขาบอก
อาจารย์บุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์เนี่ย เราคิดว่าแกไม่มีอะไรนะแต่รู้ไหมว่าถ้าใครทำวิจัยเชิงปริมาณเชิงคุณภาพเนี่ยมีหนังสือของแกนะแล้วเขียนดีมาก นะบุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์เนี่ยเขียนหนังสือเรื่องการวิจัยอ่านแล้วชัดเจนมากนะทำวิจัยแบบเข้าใจระบบคิดการวิจัยเลยคือไม่เห็นพูดพูดตรงๆว่ามันเห็นฝีมือกันว่าอย่างน้อยที่เขียนหนังสืออ่านได้เข้าใจได้ทำได้แต่ผมนึกไม่ออกงานที่ไหนนะอันนี้อันนี้อันนี้พูดกันดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์สมคิดเนี่ยนะ ตั้งใจเอาไว้แล้วว่า
ทำ
วางแผนหรือคิดไว้แล้วว่าจะเอาดีใน
ทำไม่ได้
ในเชิงสายบริหาร นะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่อาจารย์ได้ก้าวมาถึงขั้นอธิการถึงขั้นคณบดี แล้วมาสู่อธิการบดีเนี่ย นะมันเป็น
เรามาเล่นแรงในหลัง
นะคือคือพูดว่ามันเป็นมันเป็น มันเป็นแผนที่อาจารย์เนี่ยนะได้วางไว้แล้วก็คราวนี้เนี่ย คราวนี้มันประกอบกับ คราวนี้ผมคิดว่าอันนึงต้องอันนึงต้องเข้าใจกันว่ามันเกิดจาก การมันเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางการเมืองช่วงตั้งแต่สี่เก้าต้นมานะครับ ถามจริงๆเลยว่าทั้งทั้งอาจารย์สุรพลและอาจารย์สมคิดเนี่ยนะครับ ความคิดและจุดยืนอยู่ตรงไหนตั้งแต่ปีสี่เก้าต้นมาเนี่ยเราก็เห็นตั้งแต่ต้น และด้วยความคิดและจุดยืนของอาจารย์สมคิดและอาจารย์ที่สืบต่อจากอาจารย์สุรพลอันนี้เองเนี่ยมันคือจุดสำคัญที่ทำให้อาจารย์เนี่ย ถึงได้รับเลือกเป็นอธิการ